titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ได้มีการเปิดตัวโปสเตอร์ของซีรีส์ทีวีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นละครบรรณาการหลัก FAITE MAKES GREAT ตัวละครต้นแบบแห่งศตวรรษหลายร้อยคน ที่ได้รับการจารึกบนโปสเตอร์สุดอลังการ เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบร้อยปีของการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากๆค่ะ รายการนี้ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการ และจะมีการเปิดตัวพร้อมเพรียงกัน บนแพลตฟอร์มวิดีโอหลักทั้ง สี่ ของ Mango ที วี iQIYI Youku และ Tencent Video ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ สาม พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งเป็นรายการพิเศษ Ideal Child in China จะเริ่มออกอากาศภาพยนตร์สารคดีทางช่องหูหนานเซ็นทรัลไลท์ทีวี ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม และออนไลน์ทั่วกันทางช่อง Mango ที วี iQIYI Youku และ Tencent Video ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา การถ่ายทำละครเรื่องนี้ ใช้ความพยายามอย่างมาก ทีมงานกว่าหมื่นคน ปีนภูเขาและแม่น้ำ และเดินทางไปทั้งสิ้น ยี่สิบแปด เมืองด้วยกันค่ะ โดยอาศัยความเชื่อเรื่องการต่อสู้เพื่ออุดมคติ พวกเขานำเสนอเรื่องราวที่เคลื่อนไหวได้ และนี่คือของขวัญชิ้นเอกที่ยิ่งใหญ่ มุ่งเน้นไปที่กลุ่มบุคคลในอุดมคติ สี่สิบ กลุ่ม ในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน สี่ ช่วง ของการปฏิวัติการสร้างการปฏิรูป และการฟื้นฟู และเรื่องราวจากช่วงเวลาต่างๆ เพื่อบันทึกความสามัคคี และความเป็นผู้นำของชาวจีน ตั้งแต่การกำเนิดพรรคคอมมิวนิสต์จีน เมื่อร้อยปีก่อน การเดินทางที่เคลื่อนไหว เพื่อตระหนักถึงความฝันของชาวจีน ในการฟื้นฟูประเทศจีนเบื้องหลัง แต่ละหัวข้อคือกลุ่มของตัวละครที่มีชีวิตชีวา และเสียงที่พลุ่งพล่าน ความกระตือรือร้น และทัศนคติการปฏิวัติ ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นมีทั้งหมด สี่สิบ เรื่อง เรื่องละ สามสิบ นาที นักวิจารณ์ภาพยนตร์ชื่อดัง หลีเสียงเหวินกล่าวว่า ความยาว สามสิบ นาทีของแต่ละตอนของ FAITE MAKES GREAT นั้น เพียงพอที่จะบอกเรื่องราวของชีวิตได้อย่างชัดเจน และได้อรรถรสที่เข้มข้น สามารถรู้สึกได้อย่างแท้จริงถึงพลังแห่งอุดมคติ จาก สามสิบ นาทีนี้ เขาเชื่อว่าในยุคอินเทอร์เน็ตปัจจุบัน ที่วิดีโอมีความยาวและสั้นปะทะกันอย่างดุเดือด งานนี้เป็นงานบุกเบิกที่ใช้วิธีการทางวิดีโอของจีน เพื่อเป็นการแก้ปัญหาของ FAITE MAKES GREAT ซีรีส์แนวสร้างสรรค์หลักของละครเรื่องนี้ประกอบด้วยทีมผู้กำกับ สิบเจ็ด คน นำโดยหัวหน้าผู้กำกับฟู่ตงอวี รวมถึงทีมเขียนบทและวางแผนมากกว่า สี่สิบ คน นำโดยหัวหน้าผู้เขียนบท เหลียงเจินฮวา ได้ขนทัพนักแสดงที่ทรงพลังระดับแถวหน้า ของวงการมาอย่างคับคั่งกันไปเลยทีเดียวค่ะ หวังอี้ป๋อ หวังจินซอง หวังจุนไข่ เจียงป๋อหลัน เติ้งหลุน เฉิงอี้ หลิวอี้จุน จางอี้ชิง โหหมิงหาว อู่เล่ย เฉินเสี่ยว เจ้าลี่อิง ฐานส่งอวิน และนักแสดงรุ่นใหม่ที่ทรงพลังมากกว่าร้อยคน ทีมงานเกือบ สามพัน คนในการถ่ายภาพศิลปะ และการผลิตภาพยนตร์เดินทางไปยังเจ้อเจียง จีหลิน หูหนาน กานซู และสถานที่อื่นๆทั่วประเทศจีนทั้งหมด ยี่สิบแปด เมืองด้วยกัน ได้ถ่ายทำ สี่สิบ หัวข้อใน เจ็ดสิบหก วัน วันที่ สิบหก เมษายน การถ่ายทำหัวข้อสุดท้ายของ Life Has Poetry ได้เสร็จสมบูรณ์ที่เมืองหางโจว นักแสดงหนุ่มสุดหล่อหวังอี้ป๋อ แสดงนำใน The Choice ของ Fate Makes Great รับบทเป็นเจียงเซียนอวิน ซึ่งเป็นหนึ่งในสามปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของหวงภู เขาได้กล่าวว่าทางการไม่สามารถทำได้ การปฏิวัติจะต้องไม่ปฏิรูป หวังอี้ป๋อเขาสามารถมีโอกาสปรากฏตัวในละครบรรณาการ ซึ่งเป็นบทบาทที่หายากเช่นนี้ แฟนๆต่างมีความสุข ชีวิตของเจียงเซียนอวินนั้นสั้นมากและสวยงาม เขารู้แจ้งกับวัฒนธรรมใหม่และเริ่มส่งเสริมลัทธิมาร์ก เลนิน เมื่อเขาอายุได้ สิบเจ็ด ปี เขาได้เข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์จีนในขณะที่เขามีอายุเพียง สิบเก้า ปี และได้เข้าเรียนที่แวมโป Military Academy ตอนอายุ ยี่สิบสอง ปี สุดท้ายเขาได้เสียชีวิตในสนามรบในตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี เขาเป็นคนที่มีความสามารถติดอันดับหนึ่ง ในการสอบทุกครั้งตั้งแต่เริ่มเข้าเรียนจนถึงจบการศึกษา หวังอี้ป๋อใช้ความพยายามอย่างมากในการแสดง รวมถึงการแสดงออกที่กระตือรือร้น และทรงพลังในการรับบทนำในครั้งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เหิงเตี้ยน ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์มีฝนตก เขาคลานอยู่ในโคลนซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยถ่ายทำสามคืนติดต่อกัน ฉากในโคลนเป็นฉากที่เขาทำเองทั้งหมด เขาได้วิ่งลงไปในโคลน จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นมาเช็ดหน้าและยิ้ม อัตราการเติบโตของหวังอี้ป๋อนั้นเร็วมากจริงๆ เมื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ออกอากาศ พี่ปานเชื่อว่าเขาสามารถถ่ายทอดความสามารถที่ทรงพลัง และความแข็งแกร่งของเขาเพื่อดึงดูดแฟนๆ และในวันนี้พี่ปันต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ